สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินคริปโตบิตคอยฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมสามารถทำบนมือถือได้เลยจะเป็น Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถทำเงินคริปโตได้เหมือนกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหาช่องทางในการสร้างเหรียญคริปโตฟรีเนี่ยโดยที่ไม่ต้องลงทุนเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปนี้ด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการหาเหรียญคริปโตฟรีที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับสามารถทำบนมือถือได้เลยจะเป็น Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถทำเงินได้เหมือนกันนะครับสิ่งแรกในการทำเหรียญคริปโตเนี่ยเราจะต้องมีกระเป๋านะครับในการเก็บเหรียญคริปโตกันก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น Bitkub Binance SatangPro บิทาซซ่า รวมไปถึง FaucetPay ที่ผมเปิดอยู่นะตอนนี้นะครับ FaucetPay เนี่ยเป็นกระเป๋าคริปโตที่สมัครง่ายที่สุดนะครับก็คือจะเอาไว้ใช้ในการเก็บเหรียญคริปโตเท่านั้นนะครับเราไม่สามารถขายหรือว่าเทรดเป็นเงินบาทในกระเป๋านี้ได้นะส่วนใครที่อยากจะทำการเก็บแล้วก็ขายเป็นเงินบาทเนี่ยก็แนะนำเป็น Bitkub Binance SatangPro แล้วก็ บิทาซซ่า ที่สามารถเทรดแล้วก็ขายเป็นเงินบาทโอนเงินเข้าธนาคารไทยได้แบบโดยตรงแต่ใครที่ต้องการอยากจะใช้กระเป๋าในการใช้งานเลยเนี่ยที่มันสมัครแล้วไม่ต้องยืนยันตัวตนเยอะผมแนะนำเป็น FaucetPay เนาะเราสามารถสมัครแล้วก็ยืนยันในส่วนของอีเมลสามารถใช้ในการเก็บเหรียญรับเหรียญได้เลยนะครับวิธีการสมัครนะครับด้านล่างคลิปนี้มีคลิปสอนนะครับหรือว่าจะค้นหาใน YouTube ก็ได้ผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการหาเหรียญคริปโตกันนะครับตอนนี้เนี่ยผมมียอดเงินในกระเป๋าเนี่ยประมาณสี่สิบหกดอลลาร์นะก็ไปคำนวณดูได้นะครับว่าเป็นเงินกี่บาทไทยนั่นเองนะครับสำหรับช่องทางที่ผมใช้ในการทำเงินคริปโตนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ในการหาเหรียญคริปโตฟรีที่ไม่ต้องลงทุนแล้วก็เปิดมานานแล้วนะครับในส่วนของเว็บนี้เนี่ยมีชื่อว่า bucksify ดอท คอม นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บในการหาเงินออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น True Money Wallet นะครับและก็ของรางวัลอื่นๆนะครับรวมไปถึงมีสกุลเงินคริปโตนะครับที่เป็น Bitcoin Litecoin Dogecoin Ethereum นะครับสามารถให้เราเลือกถอนได้ด้วยใครที่เคยสมัครเคยใช้งานไปแล้วเนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับเราจะแลกเป็น Wallet หรือว่าแลกเป็นเหรียญคริปโตก็สามารถแลกได้ในเว็บไซต์นี้เดียวนะครับลิงก์สมัครนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะเราสามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยตรงคอมเมนต์นะครับสมัครกันได้เลยส่วนวิธีการสมัครนะครับสามารถดูตามคลิปวิดีโอที่ผมทำคลิปสอนแยกไว้ให้สามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าสมัครแบบไหนอย่างไรพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องการเข้าสมัครใช้งานนะครับแล้วก็เปิดเว็บไซต์ขึ้นมาล็อกอินเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำทุกเมนูให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดว่าการใช้งานการทำเงินคริปโตเนี่ยมันทำรูปแบบไหนแล้วมันจะได้เงินจริงหรือเปล่านะครับในส่วนของเมนูทุกเมนูเนี่ยมันเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะถ้าเราอยากให้มันเป็นภาษาไทยแบบกับที่ผมเปิดอยู่เนี่ยให้เราใช้งานผ่านตัว Google Chrome ทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์สามารถใช้งานได้เลยเมนูที่หนึ่งนะครับก็คือแผงควบคุมนะครับในหน้าหลักของเว็บไซต์เนี่ยมีอะไรบ้างเราก็มาดูเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าแรกของทางเว็บนะก็จะมีในส่วนของโบนัสประจำวันโบนัสความภักดี รายได้ที่เราได้รับจากการแนะนำแล้วก็เป็น quest ประจำวัน ในหน้านี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เขาจะแสดงให้ดูนะครับว่า สิบ รายการล่าสุดที่เราได้รับคะแนนมาเนี่ยเราได้รับผ่านช่องทางไหนบ้าง มันก็จะขึ้นให้เราเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินในเมนูที่สองนะครับ ก็คือจะมีสกุลเงินดิจิตอลนะครับ ก็จะเป็นพวก Bitcoin นะครับ Litecoin Dogecoin Ethereum Tron บี เอ็น บี นะครับ หรือว่า เอ ดี เอ ก็มีนะครับ การถอนเหรียญคริปโตเนี่ยมันไม่ได้จำกัดกระเป๋าในการรับเงินนะทุกคน เราสามารถเลือกใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bitkub Binance SatangPro บิทาซซ่า หรือว่า FaucetPay นะครับ เรามีกระเป๋าไหนเราก็นำเอากระเป๋าตรงนั้นเนี่ยมาใช้ในการรับเหรียญนะครับ ขั้นต่ำของแต่ละเหรียญคริปโตเนี่ยในการถอนเงินเนี่ยจะไม่เท่ากันเนาะ บางเหรียญก็ เจ็ดหมื่นห้าพัน คะแนนในการถอนยกตัวอย่างเป็น Bitcoin Bitcoin เนี่ยจะถอนได้แค่สามรายการนะครับ จะมีแบบ เจ็ดหมื่นห้าพัน ขั้นต่ำนะครับในการถอนเนาะ แล้วก็ หนึ่งแสน คะแนน แล้วก็ สามแสน คะแนนในการแลกเปลี่ยนนะ วิธีการถอนก็ไม่ยากนะครับ อ่ะ ผมยกตัวอย่างเป็นเหรียญ Dogecoin แล้วกัน Dogecoin เนี่ยใช้ขั้นต่ำก็คือ ห้าหมื่น คะแนน เวลาเราจะทำการถอนเนี่ยให้เรากดเลือกรายการแรกนะครับ ตามที่เราต้องการถอนหรือว่าตามยอดคะแนนที่เรามี ผมเลือกเป็นเหรียญ Dogecoin ให้ดูนะ อันนี้คือรายการที่หนึ่งนะครับ รายการขั้นต่ำเลย เวลาเราจะทำการถอนเงินเนี่ยก็คือช่องด้านล่างข้อที่สามเนี่ยให้เรานะครับนำลิงก์กระเป๋าของเหรียญ Dogecoin มาใส่เพื่อที่จะใช้ในการรับเงิน ยกตัวอย่างถ้าเราจะใช้เป็น Bitkub เราก็เข้าไปที่ Bitkub ไปเอาลิงก์กระเป๋าของเหรียญ Dogecoin เนี่ยมาใส่ตรงช่องด้านล่างตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะใช้เป็น FaucetPay เราก็เข้าไปที่กระเป๋า FaucetPay แล้วก็ไปเอาลิงก์กระเป๋ามาใส่แค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือการถอนเงินง่ายๆนะครับ ไม่ยาก เราใช้กระเป๋าไหน เราก็แค่เข้าไปที่กระเป๋านั้น เอาลิงก์เหรียญที่เราต้องการถอนเนี่ยมากรอกแค่นั้นเองนะครับอันนี้คือการถอนเงินคริปโต ต่อมาก็จะมีบัตรของขวัญให้เราเลือกถอนเป็น True Money Wallet นะครับ แล้วก็ของรางวัลอื่นๆ ที่เราสามารถเลือกถอนได้นะ True Money Wallet นะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาท การถอนเงินตรงนี้เนี่ย บางคนยังไม่เข้าใจว่าถอนแบบไหนอย่างไร ในการถอนเงินตรงนี้นะครับ เขาจะยังไม่โอนเงินเข้า True Money Wallet ให้เรานะ เขาจะให้เรากดเติมเงินอีกรอบหนึ่ง เมื่อเราทำการแลกเงินสำเร็จแล้วนะครับ ในการแลกขั้นต่ำเริ่มต้นที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน หนึ่งร้อย บาท หนึ่งพัน บาทเนี่ยต้องเป็น สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ คะแนนถึงจะทำการแลกได้ แล้วการแลกแลกอย่างไรแอปให้เราเลือกรายการตรงนี้นะครับ เป็นรายการถอนเงินเนาะ เรากดเลือกรายการปุ๊บ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะมีหัวข้อที่สามอยู่นะครับ ที่มันเบอร์ข้อมูลไว้เนี่ย ให้เราพิมพ์เบอร์ True Money Wallet หรือว่าเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราลงไปนะ ให้เราใส่ตามตัวอย่างเลย จะมีตัวอย่างเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ด้านล่างนะครับ สีเหลืองเห็นไหมตรงนี้ บวก หกหก นะครับ ขีดนะครับ แล้วก็ตามด้วยเบอร์ wallet ของเรานะครับ ทั้งหมด สิบ ตัว จากนั้นเราก็กดยืนยันการแลกรับรางวัลได้เลย พอเราแลกรับรางวัลเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เรากดที่การถอนเงินเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดไปที่เมนูที่สามนะ นี่ครับ มันก็จะขึ้นประวัติการแลกเงินของเรา เวลาเราแลกเงินนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เป็น True Money Wallet นะครับ รายการ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะมีคำว่า รอการตรวจสอบตรงนี้นะครับ ตามระยะเวลาที่เขากำหนด สองถึงสาม วันการตรวจสอบยอดเงินพอเราได้รับการตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นกุญแจนะครับ ตรงนี้เป็นสำคัญนะ เขียนคำว่าสำคัญเลย เป็นตัวหนังสือสีขาวกรอบสีชมพู สถานะเนี่ยมันก็จะขึ้นคำว่าสมบูรณ์ จากนั้นเนี่ยให้เรากดคำว่าสำคัญนะ เวลาเราจะทำการเติมเงินเข้า wallet นะครับ แล้วก็กดเปิด ยู อาร์ แอล ตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บ พอเราเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีปุ่มคำว่าเติมเงิน เรากดเติมเงินปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีช่องให้เราใส่ทั้งสองช่อง เป็นเบอร์ wallet ทั้งสองช่องเลย เราก็ใส่ลงไปเพื่อที่จะใช้ในการรับเงิน อันนี้คือการถอนเงิน True Money Wallet หลายๆคนเนี่ยยังไม่เข้าใจเนาะ แล้วก็ผมทำคลิปสอนการเติมเนี่ยไปหลายคลิปแล้ว สามารถตามเข้าไปดูได้ในช่องเลย อันนี้คือการถอนเงินทั้งสองวิธีนะครับ ต่อมาเป็นเมนูกระเป๋าเงินของฉันนะครับ มันก็จะแสดงยอดอ่าคะแนนให้เราดูว่าคะแนนของเราเนี่ยมีกี่คะแนน แล้วก็แปลงค่าแล้วเนี่ยเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยประมาณเท่าไหร่ ผมมีอยู่ ห้าหมื่น นะครับ แปลงเป็นค่าดอลลาร์เนี่ยก็อยู่ที่ ห้า ดอลลาร์นะครับ หมื่น คะแนนจะเท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์หรือประมาณ สามสิบห้า บาทไทยนะครับ เวลาเราถอนเงินก็จะได้รับเป็นเงินบาท ถ้าเราถอนเข้า True Money Wallet มันก็เป็นเงินบาทนั่นแหละ เราเลือกรายการไหนมันก็เป็นตามค่าเงินที่รายการที่เราแลกไปนะครับ ผมถอนมาทั้งหมดเนี่ยประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้า ดอลลาร์แล้วตั้งแต่เล่นครั้งแรกเลยจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็เล่นแล้วก็ถอนมาเรื่อยๆนะครับ ต่อมาเรามาดูที่การทำคะแนนนะครับ การหาคะแนนการทำคะแนนเนี่ยคืออะไรยังไงนะครับ บางคนยังไม่เข้าใจเนาะ ให้เรามากดที่เมนูข้อเสนอวอนะครับ มันจะมีคำว่ารับ บี เอ็กซ์ ที การรับ บี เอ็กซ์ ที หรือว่าคะแนนตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการตอบแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนั่นเองนะครับ ในการทำแบบสำรวจบางคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยชอบเลยนะครับในการทำแบบสำรวจเพราะว่าหนึ่งเลยเราจะต้องอ่านหัวข้อทุกครั้งในการตอบข้อมูลนะครับ ถ้าเราไม่ชอบการทำแบบสำรวจมันก็ยังมีเว็บไซต์ของแบบสำรวจที่เราสามารถดาวน์โหลดเกมเข้าไปเล่นได้นะครับ ยกตัวอย่างเป็น BitLab นะเว็บไซต์ BitLab เนี่ยเราสามารถกดเปิดหน้าเว็บขึ้นมานะครับ ทั้งมือถือ Android iOS เปิดขึ้นมาได้เลย ตัวเว็บไซต์ BitLab นะครับ คือตัวนี้นะ มันจะมีการดาวน์โหลดเกมเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเกมเป็นแอปต่างๆ ให้เราเลือกดาวน์โหลดทำภารกิจในการรับคะแนนนะครับ แล้วก็สามารถเลือกทำภารกิจตรงนี้ในการรับคะแนนได้เลย แต่ว่าเราต้องดูภารกิจด้วยนะว่าภารกิจที่เขาให้เราทำเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อันตรงนี้นะครับมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับถ้าเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็ใช้ Google แปลภาษานะครับ คัดลอกไปแบบนี้ จากที่ผมดูข้อความตรงนี้เนี่ยเขาจะมีภารกิจให้เราทำประมาณ สามสิบ วันทำการนะ ในการเล่นภารกิจนี้ ภารกิจมีอะไรบ้างก็คือ หนึ่ง เลยเล่นให้ถึงเลเวล ห้าสิบ นะครับ ในข้อที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ อันนี้เนี่ยคือ Open นะครับ แล้วก็เปิดแอปขึ้นมา เล่นให้ถึงเลเวล ห้าสิบ ในข้อแรก แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ เล่นให้ถึงเลเวล สองพัน แล้วก็จะได้รับคะแนนตามจำนวนที่เขากำหนดก็คือนี่เลย หกพันแปดร้อยสิบ คะแนน ต้องเล่นให้ครบก่อนภารกิจ สามสิบ วันนะครับ ภารกิจเนี่ยมันค่อนข้างยากนะสำหรับเกมนะครับ เพราะว่ามันต้องเล่นให้ถึงเลเวลตามที่เขากำหนดนั่นเอง ก็ควรที่จะดูให้ดีนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้คือการทำคะแนนจากการเล่นเกมนะครับ แล้วก็มีการทำแบบสำรวจนะ ต่อมาก็จะเป็นการกดรับคะแนนฟรี ทุกๆหนึ่งชั่วโมง คะแนนตรงนี้เนี่ยจะกดรับได้ตั้งแต่ ห้า คะแนนถึง สิบสอง คะแนนนะครับ เราก็สามารถกดรับตรงนี้ได้ Leaderboard นะครับ ก็จะเป็นการจัดอันดับนะครับ ในส่วนของรายวันและก็รายเดือน ก็ถ้าใครใช้งานทุกวันอยู่แล้วนะครับ โดยการทำคะแนนติดอันดับเนี่ยเขาก็จะมีคะแนนให้เราเป็นรางวัลด้วยนะ อันดับหนึ่งถึงอันดับสิบเนี่ยดูในกรอบสีม่วงเลยนะครับ เป็นคะแนนรางวัลที่เราติดอันดับแบบรายวันเนาะ เหลือเวลาอีก สิบห้า ชั่วโมง สามสิบเอ็ด นาทีเนี่ยก็จะสิ้นสุดการแข่งขันแบบรายวันแล้วในวันที่ สิบหก นะครับ นี่ครับ มีคนไทยติดอันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด นะครับ และก็อันดับ สิบ ที่เป็นคนไทยนะ แล้วก็แบบรายเดือน รายเดือนเนี่ยก็คือทั้งเดือนเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่ง เดือน สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สามสิบ เดือน สิบเอ็ด นะครับผม มันก็จะขึ้นตามนี้นะครับ เหลือเวลาอีก สิบสี่ วันนะครับ ถ้าเราติดอันดับ หนึ่ง ถึงอันดับ สิบ เขาก็จะมีคะแนนให้เราเหมือนกันนะ มีคนไทยติดอันดับ สาม อันดับ สี่ และก็อันดับ เก้า นะ ที่เป็นคนไทยนะครับ อันนี้เป็นคนจีนนะ ติดอันดับ หนึ่ง นะครับผม อันนี้คือการติดอันดับรางวัลนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนนะครับ ถ้าเราอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็กดมาที่เมนูอ้างอิงและรับนะ ตรงนี้เนี่ยจะมีลิงก์แนะนำของเรานะครับ เราสามารถใช้ลิงก์ตรงนี้เนี่ยในการโปรโมทในการแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำเพื่อนได้เลย ขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆได้จะทำหรือว่าไม่ทำ รายได้ที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนเนี่ยเขาจะแบ่งให้เราแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นของรายได้ของเพื่อน สมมติว่าเราเชิญเพื่อนไปหนึ่งคน เพื่อนเขาทำการสมัครผ่านลิงก์แนะนำของคุณ ลงทะเบียนเรียบร้อย และก็ทำเงินจากเว็บไซต์เนี่ยได้รับคะแนนมา หนึ่งร้อย คะแนน เขาก็จะแบ่งให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อย นะครับผม อันนี้คือการแบ่งรายได้จากการเชิญเพื่อนนะ ต่อมาเมนู quest นะครับ quest เนี่ยก็จะเป็นการทำภารกิจประจำวันนะครับ เป็นแบบรายวันเนาะ ทำได้ทุกวัน ภารกิจมีอะไรบ้าง คือการทำแบบสำรวจครบ สิบ รายการ ยี่สิบ รายการ เชิญเพื่อนได้รับคะแนนนะครับ มันก็จะมีให้เราทำตามนี้ ส่วนเป็น quest ภารกิจตลอดชีพเนี่ยมันจะทำได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ถ้าเราทำสำเร็จแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถทำต่อได้นะครับ มันก็จะสิ้นสุดแค่นั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของ Bucksify สำหรับใครที่สนใจก็ลองไปสมัครทำดูได้นะครับ ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอน ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ